โอเค สวัสดีค่ะวันนี้จากพี่มิ้นท์ยันเดเระทีวีนะคะ วันนี้พี่มิ้นท์ยันเดเระทีวีจะมาอัปเดต School Girls Simulator นะคะ เย่เกมนี้ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ ในการอัปเดตเนาะ จริงๆอ่ะที่จริงๆมันอัปเดตตั้งนานแล้ว แต่ไม่มีเวลาอัปเดตก็ตาม ก็คงเข้าใจช่วงนี้ก็ ที่หายไปด้วยก็มีส่วนที่ติด สอบเออ พี โอ เน็ต นะคะ พี โอ เน็ต คือสอบแบบ ทดสอบก่อนยังไม่สอบจริงเนาะ ก็หายไปสักพักหนึ่งก็เลยว่ามาลงดีกว่าหายไปนาน เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เดี๋ยวคนคิดว่าช่องปิดแล้ว เนาะไม่ปิดนะมาดูกันได้ต่อเนาะ ที่ยังไม่ได้ลงก็ไปดูคลิปเก่าๆกันก่อน โอเคเรามาเข้าเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้ School Girl ของเราเนี่ยจะมีการอัปเดตอะไรเรามาดูกันเลย ครั้งแรกก็ต้องมาที่เสื้อผ้า ส่วนทางขวามือ อันนี้เป็นขวามือของพี่นะ ไม่มีอะไรอัปเดตเนาะ ส่วนเรื่อง ส่วนเรื่องเสื้อผ้าเรามาดูกันดีกว่า ไม่รู้ว่าอัปเดตอันนี้ไปยังอ่ะ นี่ชุดกีฬาสีเนาะ ชุดกีฬาสี อันนั้นแหละค่ะ จริงๆมันมีสีน้ำเงินใช่ปะ อันนี้มันสีดำปะ มองตาลาย น่าจะสีดำ น้ำเงินเข้ม หรือดำไปเลยก็ได้เนาะ แต่พี่มองอย่างน้ำเงินอยู่อะ มันยังไม่ดำสนิทเนาะ อ๋อ อันนั้นน่ะสีน้ำเงินเข้มนะคะ ไม่ดำเนาะ น่าจะสีน้ำเงินเข้มนี่สีน้ำเงินธรรมดา เหมือนกระโปรงอะ เหมือนกระโปรงนักเรียนทุกคนอะ อ๋อ แล้วก็มาอัปเดตนะคะ มันก็จะเป็นชุดกีฬาสีเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่มีถุงเท้าเนาะ อันนี้เป็นรองเท้าก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ นักเลงไม่ใส่ถุงเท้าโรงเรียนผิดกฎอะ ชอบทำผิดกฎของโรงเรียนเขาเรียกว่านักเลงนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ วันนี้เราจะมาแต่งตัวสไตล์นี้กัน แล้วก็ตาเห็นอะไรไหม ตามีอะไร ตามีอะไรนะคะ คือตาเนี่ยเป็นรูปหัวใจในดวงตา ก่อนที่จะเป็นรูปหัวใจเราต้องมีตาอันนี้ก่อนค่ะ ครั้งแรกเราก็กดไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เช่นเคย สีดวงตาครบอยู่ อ่ะ ครั้งแรกจะเป็นสีแบบก็เรียกสีเทาๆแบบ โกรธ ตอน ยันเยอะค่าไข่มันจะทำตาแบบนี้นะคะ แล้วกดอีกทีก็จะเป็น <laughs> กดผิด เป็นรูปหัวใจเห็นไหม สวย พี่ว่าน่ารักมาก เข้ากับทรงผม หมวกมาจากไหนนะลูก โอเคนะคะ แล้วเราไปดูการอัปเดตของเกมมาดีกว่าว่าเกมมีอะไรอัปเดตเปล่า ไป แมวน้อยขี้เล่น ในห้องเราก็ไม่มีอะไรอัปเดตเหมือนเดิมนะคะ เราไปดูที่โรงเรียนดีกว่า ก่อนที่ไปดูโรงเรียนเนาะ เราไปดูร้านดีกว่าว่า ร้านเขามีอะไรขายหรือเปล่า ร้านนี้ไม่มี อ๋อ ร้านนี้ ร้านนี้มีหมวกขายอยู่แล้วปะ น่าจะใช่ คืออันนี้คือขายก็คือเพิ่มเข้าใหม่นะคะ ก็มี ผ้าพันคอกับมีดเนาะ แล้วก็ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาหมีแปดบาท ซื้อหน่อยฮะ เราสามารถเอาไว้ด้านหลังได้ อู้ยน่ารัก เหมาะกับเรามากเลย นักเลงขึ้นหวานแหวว คืออะไร นักเลงขึ้นหวานแหวว ตุ๊กตาหมีสามารถตีได้ปะ เอ้า ตีไม่ได้นะคะ แต่เหมือนทำท่าแบบกว้างอะ แต่มันก็ไม่หลุดออกจากมือเรา เพราะเราทากาวเทปใส่ไว้แล้ว โอเคนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องนี้ดีกว่า ว่ามีอะไรอัปเดต ก็องค์เก้าอี้ก็มีอยู่แล้วเนาะ แต่มันมีอยู่อีกจุดหลายจุดเลย มีชั้นด่านฟ้าแล้วก็หลายจุดเลยแล้วกันเนาะ อ๋อ ขึ้นยากเวียนจัง อ่ะ มีชั้นด่านฟ้านะคะ ลองไปหากันดูเนาะ แล้วอีกอย่างนะคะ ห้องดนตรีค่ะ ห้องดนตรีมีการอัปเดตเข้ามาใหม่ คือน้องๆจำเปียโนได้ปะ มันมีแค่สำหรับนั่งเท่านั้นใช่ปะ แต่ตอนนี้มีการอัปเดตแล้ว โอ้ บังคับเดียว บังคับยากมาก เออ เราไปชั้นสองกันก่อน ถ้าเสียงเบาลงก็แปลว่าไปเอาไมค์ออกจากปากแล้วนะ ไมค์ของหูฟังนะ อ่ะ แล้วก็จะมีวิชาเพิ่มค่ะ เห็นไหม คุกกิ้ง วิชาทำอาหารนั่นเองนะคะ จะมีวิชาเพิ่มมา แล้วก็จะมีตัวละครเพิ่มมาตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งด้วยนะคะ คือเปียโนเนี่ยมันต้องถอดปลั๊กออก ถึงจะได้ยินเสียงเพลงเปียโน แต่พี่ก็กลัวติดลิขสิทธิ์ พี่ก็เลย ไม่เปิดดีกว่า ไม่ถอดปลั๊กหูฟังออก ไป ไปฟังกันเองเนาะว่ามันเพลงแบบไหน จะเพลงแบบเปียโนเลยอ่ะ เนี่ยนั่งก็จะมีเสียงเพลงนะคะ ไปเปิดเล่นกันเองเนาะ หมีน่ารักมากกอด ว่าเป็นอะไร ก็จะมีเพลงนะคะ อุปกรณ์อย่างอื่นก็ปกติไม่มีเสียงดีดอะไรทั้งนั้น มีแต่เปียโนเนาะ โอเค เราไปดูชมรมคุกกิ้งกัน แล้วก็จะมีคนเพิ่มเข้ามาหนึ่งคนด้วย ชมรมคุกกิ้งอยู่ไหน นี่ค่ะชมรมคุกกิ้ง ชมรมทานอาหารของเรา อะไรอ่ะ ตอบเย็ดไปก่อนนะคะ คืออะไรวะ งง มันจะบาง อ๋อ มีการอัปเดตเข้ามาหนึ่งอย่างคือ ตัวละครบางตัวเนี่ยเขาจะถามอะไรพวกนี้นะคะ ถามอะไรพวกนี้ให้เราตอบ yes หรือ no เนาะ แล้วก็อัปเดตเข้ามาใหม่ อีกอย่างก็คือบางตัวละครจะมาทักเรา เราไม่ต้องไปทักเขาก็ได้ เขาจะมาทักเราก็ได้ เราไปทักเขาก็ได้ แล้วก็จะมีคำถามมาถามเราด้วยเนาะ โอ้ อัปเดตอีกแล้ว ก็เอ๊ะก็นั่งไม่ได้เหมือนเดิม แล้วมึงจะมีชมรมคุกกี้ทำอาหารไปเพื่ออะไร คือคุกกี้ ทำไม คุกกิ้งนะคะ ชมรมทำอาหารของเราก็ไม่มีอะไรอัปเดตก็มาคุย ตอบคำถามกัน เรื่องปกติ นักเลงก็ได้นะคะ นักเลงก็เคยถามเราเนาะ ถามอะไรพวกเนี้ย แต่เราต้องใส่ชุดประมาณนี้เนาะ ส่วนใหญ่นักเลง ยากเนาะที่จะถามคนเราเนี่ย แต่ตอนนั้นพี่เล่นไปอ่ะ มันถามพี่อ่ะ คนที่เข้ามานะคะ ก็คือหัวหน้าชม ตัวละครตัวใหม่ก็คือหัวหน้าชมรมทำอาหารนั่นเอง จะเป็นผมแบบไหนวะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ เออ อยู่ไหนวะ จะอยู่ชั้นล่าง เรียนอยู่ชั้นล่างเนาะ อยู่ชั้นที่สอง เรียนชั้นสอง เสียงแหบ ตาตาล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 านั่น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 เรียนอยู่ชั้นนี้ อยู่ห้องไรวะ นี่ค่ะ นี่ตัวใหม่นะคะ จะเป็นหัวหน้าชมรม หัวหน้าชมรมทำอาหาร จะเป็นผมสีเขียวแบบนี้ เดี๋ยวเราคุยกันหน่อย เดี๋ยวจะให้ตุ๊กตาหมีเขาด้วย นี่คนนี้เนาะ ตามมา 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 ทำไมไม่ตามมานะ เนี่ยมันจะแบบเนี้ย มันเริ่มเหม่อลอยนะ นี่คนนี้ ตามฉันมาหน่อย จะนั่งทำไมเนี่ย เอ้า แล้วก็สามารถนั่งขี่หลังได้ด้วย เห็นไหม เอาจืบ คือ what the heck อันนี้ก็จะมีคำถามให้เรานะคะ อันนี้เขาถามมาเองเลยนะ ว่าจะเป็น จะอะไรหรือเปล่าเราก็ตอบนะคะ เป็นสมาชิก คุกกี้ คุกอิง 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 บาย นี่เราก็สามารถถามได้นะคะ ก็มีเวลาบอกเหมือนเดิมเนาะ ตัวละครใหม่เข้านะคะ คือตัวนี้เนาะ ส่วนจุดอื่นไม่มีเลยอ๋อ ที่นั่งได้ก็มีอยู่จุดไหนนะ จุดตรงกินข้าว นี่ค่ะก็มีอยู่จุดนี้ นั่งไม่ได้ อันนี้ อันนี้เอานั่งได้นี่หว่า อย่ามายุ่งกับตุ๊กตาของหนู อย่ามายุ่งกับตุ๊กตาหนู เบ็ตตี้ เราจะให้ตุ๊กตาสำหรับเออเป็นสมาชิกคนใหม่นะจ๊ะ นี่ต้อนรับตัวละครใหม่ คือตาจะสีดำนะคะ ผมสีเขียวเนาะ ก็ปลอกแขนก็เป็นหัวหน้าชมรมทำอาหารเนาะ นี่ค่ะหนูให้ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ ก็มีตัวละครหนึ่งนะคะ ที่เพิ่มมาเหมือนกันก็คือนักเลงนะคะ เขาจะมีผ้าปิดปากสีเนื้อเนาะ นี่ผ้าปิดปากกระโปรงยาว แต่เรายังไม่มีชุดนี้เนาะ พี่เชื่อว่าต้องมี แต่พี่เป็นแบบนี้เนาะ เราสามารถจิ้มไม้เขาได้ด้วยเป็นปกติเนาะ นี่ ผมก็ ผมเหมือน หัวหน้าชมรมทำอาหารเลย แต่เป็นสีแบบ คือสีชุดชุดกีฬาสีเลยเนาะ ชุดแบบเสื้ออยู่ ไม่มีถุงเท้าเหมือนกันเนาะ เราสามารถ เขาสามารถถามเราได้ด้วยเป็นบางคำเนาะ เออ ไปคุยกับใครมาเนี่ยถึงสิบเนี่ย คุยกับคนนี้หรือเปล่า อ๋อเนี่ยค่ะ เขามีคำถามค่ะ แล้วก็ตอบโน่ค่ะ นิสัยเสียจะไม่ตอบหรอก ไม่นะ เขาปฏิเสธฉันไม่รักฉัน ช่าง โอเคค่ะ ไม่มีอะไรอัปเดตแล้วมั้งจำได้นะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย